ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าวาสนาของคน อยู่ที่การกระทำวาสนาของคน อยู่ที่ความตั้งใจ วาสนาของคน อยู่ที่การกระทำตัว เอ๋ คุณเอก็ดีคุณแนนก็ดี สองคนนี้ มีความตั้งใจ หนึ่งหนึ่งก็คือเรียนรู้ เรียนรู้การทำอาหาร เรียนรู้การทำโต๊ะจีน เรียกฟู้ดไซน์ อาหารที่อร่อยต้องทำยังไง หนึ่งเป็นอาหารที่ร้อน สอง เป็นอาหารที่ ไม่ได้ใส่ผงชูรส ประการที่สาม เป็นอาหารที่ตั้งใจทำดังกล่าว ทั้งหมดทั้งทั้งหมดมวลนี้ ได้รับการเรียนรู้ ได้รับการเรียนรู้การจากทำอาหารอาหารต้องร้อนพอดีนะ อย่าให้เย็นนะ เครื่องปรุงของอาหารต้องมีลักษณะดังกล่าวแล้วนะ และทุกอย่าง มันเป็นของที่สดนะ อย่าเป็นของที่เน่า อย่าเป็นของที่ค้างเกินไป มันจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ น่าดีใจและน่าอนุโมทนา เด็กยุคใหม่อย่างคุณเอ และคุณแนน เอโต๊ะจีน แห่งจังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยาว เข้าใจในศาสตร์ดังกล่าว สามารถ สามารถในการทำ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆของหวานต่างๆ เลิศรสถูกปากและถูกใจ ใครก็ตามได้ทานแล้วก็มีความรู้สึกว่าอ๋อ เป็นของที่ ยอดเยี่ยมจริงๆ สมอย่างที่เขาเรียนมา สมอย่างที่เขาปรารถนา ประกอบกับ ความเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ ความเป็นผู้มีความเอื้ออาทรมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นและติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ ลูกค้าคนใด ที่ได้มีโอกาสติดต่อแล้วก็ ชื่นชมความนอบน้อม ชื่นชมความนุ่มนวล ชื่นชมความน่ารัก ชื่นชมความหนักแน่น เขาเป็นคนนอบน้อม ยิ้มให้ ทักทายปฏิสันถานดี เป็นเหตุผลหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดลูกค้ามากมาย นอกจากนี้แล้ว ความนอบน้อม เป็นเหตุผลหนึ่ง ทำอะไรก็อ้อตั้งใจ ตั้งใจทำ ด้วยความสะอาด ด้วยความเป็นระเบียบความสะอาดเชื่อถือได้ ของต่างๆต้องสะอาด จานช้อนต้องเช็ดมาอย่างดี และเรียงลำดับขั้นตอนเป็นอย่างดี ของต่างๆนั้น ต้องถูกบรรจุ ด้วยของที่ใหม่ แล้วก็อบผ่านความร้อนอย่างสม่ำเสมอ ประการต่อมาก็คือความมีน้ำใจ ความเอื้ออาทร นั่นก็คือว่า สามารถมีของแถม สามารถ เอื้ออาทรอย่างอื่นได้เป็นอย่างดี ขอคุณเอโตจีนได้มีโอกาส นั่นก็คือว่าสร้างบ้าน จากผลงาน นำพักนำแรงเก็บเล็กผสมน้อย จนสามารถสร้างบ้านของตัวเองให้ประสบ ความสำเร็จได้ มีบ้าน มีสถานที่ มีที่เก็บของ มีรถบรรทุก มีรถ เพื่อที่จะไป งานต่างๆสำคัญที่สุด ความเป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อ นั่งด้วยกัน กินด้วยกัน หลับด้วยกัน ช่วยด้วยกัน ทั้งทางต่างๆอย่างนี้จะเป็นผลอันยิ่งใหญ่ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี